ว่ากันต่อเรื่องของน้ำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำหลักของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็การเตรียมพร้อมรับมือกับภัยแล้งที่ใกล้จะเข้ามาถึงแล้ว เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำในอ่างก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับลงพื้นที่ไปที่เขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานะครับติดตามพร้อมกันกับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งขณะนี้ระดับน้ำเหลือไม่ถึง 50% นะคะปกติแล้วบริเวณที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะจะไม่สามารถเดินขึ้นมาได้สาเหตุหนึ่งเกิดมาจากสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงอย่างต่อเนื่องค่ะขณะเดียวกันเกษตรกรในพื้นที่ก็ได้เตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นแล้วค่ะ เริ่มที่ปริมาณอ่างเก็บน้ำหลัก 5 เขื่อนในจังหวัดนครราชสีมาประกอบด้วยเขื่อนลำแชะ ลำมูลบน ลำพะเพิง ลำปลายมาศ และเขื่อนลำตะคอง ล่าสุดมีปริมาณน้ำกักเก็บคิดรวมเป็นร้อยละ 48% โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำหลักที่ใช้ผลิตน้ำประปากว่า 70 แห่งหล่อเลี้ยงประชากร 5 อำเภอได้แก่อำเภอสีคิ้ว เฉลิมพระเกียรติ สูงเนิน ขามทะเลสอ และอำเภอเมือง ล่าสุดมีปริมาณน้ำต้นทุนใช้งานได้เพียง 109 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 41% ซึ่งยังอยู่ในระยะเฝ้าระวังการขาดแคลนน้ำภายใต้แผนบริหารจัดการน้ำที่เข้มแข็งค่ะ
11 ล้านเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าปกติที่เราต้องการถึง 20 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็ต้องขอฝากทางพี่น้องประชาชนนะครับทั้งในภาคเกษตรทั้งพี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำประปานะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ใช้น้ำจากเขื่อนลำตะคองก็ต้องขอให้ช่วยกันประหยัดการใช้น้ำนะครับเพื่อจะให้เรามีน้ำเหลืออยู่ในเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะครับตลอดไปถึงฤดูแล้งไปถึงฤดูฝนปี 2559 ให้ได้นะครับปัจจุบันเดือนตุลาคมนะครับเราอยู่ในแผนระยะที่ 5 ความสำคัญนะครับของแผนระยะที่ 5 นะครับก็คือเขื่อนลำตะคองจะต้องปล่อยน้ำออกจากเขื่อนนะครับไม่เกินวันละ 259,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับเพื่อจะเก็บกักรักษาน้ำในเขื่อนไว้ ที่เหลืออยู่ ไม่ถึงเกณฑ์ปกติเนี่ยนะครับให้ยืนระยะอยู่ได้นานที่สุดนะครับ
ค่ะขณะที่เกษตรกรปลูกผักสวนครัวตำบลโคกล่ามอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาก็ไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งที่จะมาถึงเนื่องจากมีแก้มลิงกักเก็บน้ำจากคลองสะแทดและน้ำฝนที่ตกลงมาเพียงพอกับการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวซึ่งเป็นพืชใช้น้ำน้อยสลับปลูกหมุนเวียนอาทิกระเพราผักบุ้งพริกสดส่งขายให้กับแม่ค้าทำให้มีรายได้ตลอดปีทดแทนการทำนาค่ะ ส่วนเกษตรกรปลูกมันสำปะหลังอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาหลังจากทราบข่าวสถานการณ์ภัยแล้งจากทางการว่าปีนี้มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาทำให้ชาวไร่มันสำปะหลังต้องปรับตัวหันมาขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลเพื่อดึงน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้เพาะปลูกและลดต้นมันสำปะหลังเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผลผลิตได้รับความเสียหายจากภาวะภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นค่ะโดยนายมานะวัฒนวิโรจน์กุลชาวไร่มันสำปะหลังตำบลเฉลียงเปิดเผยว่า ก่อนหน้านี้ต้องทนรอฝนเพื่อที่จะเริ่มฤดูกาลเพาะปลูก แต่ปัจจุบันเกิดความแห้งแล้ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลจึงตัดสินใจที่จะลงทุนขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลมาใช้รดมันสำปะหลังแทน ถึงแม้ว่าจะต้องลงทุนสูง แต่ก็มีข้อดี การมีบ่อน้ำบาดาล สามารถเพาะปลูกพืชอื่น ๆ เสริมลงในแปลงมันสำปะหลังเพื่อหารายได้เพิ่ม ซึ่งนอกเหนือจากการรอการเก็บเกี่ยว ผลผลิตมันสำปะหลังเพียงอย่างเดียวค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำหลักในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งของพี่น้องเกษตรกรค่ะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวอื่นๆที่น่าสนใจได้จากทางสถานีค่ะ
ครับขอบคุณครับก็มีการคาดการณ์ด้วยนะครับจากนักวิชาการว่าภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นที่จะใกล้เข้ามาถึงนี้จะรุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปีเลยเพราะฉะนั้นนะครับอย่างเช่นที่เห็นไปก็ต้องมีการหาแหล่งน้ำอย่างเช่นบ่อบาดาลหรือว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนด้วยนะครับ
ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกัน